นะครับซึ่ง บอกได้เลยว่าได้ผลดีเกินคาดนะครับทั้ง อุณหภูมิน้ำที่ ค่อนข้างจะคงที่แล้วก็ออกไปในทางอุ่นๆด้วยซ้ำไปนะครับในอากาศที่แกว่งๆแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ตรงนั้นเองทำให้ น้องเนี่ยเวลาเพลียๆก็จะฟื้นโดยเร็วนะครับแล้วก็สามารถแสดงเขาเรียกว่าอะไรวะ ศักยภาพในตัวเองก็คือสีสันเนี่ยออกมาได้รวดเร็วมากนะครับอย่างเช่นบ่อนี้นะอ่าเดี๋ยวอาจารย์ ทักกี้จะปิดอากาศให้ดูนะฮะอาจารย์แดงลอง ดึงเข้ามาใกล้ๆเห็นไหมฮะนี่ปลา นะครับ ไซส์ประมาณแปดนิ้วนะ แปดนิ้วดูสีสันนี่ขนาดอยู่ในน้ำนะฮะเรา ยังไม่ได้ตักขึ้นมาตัวนี้ตัวนี้คัดแล้วใช่ไหม ตัวนี้คัดแล้วนะฮะ สวยมากนะครับสีสัน รูปร่าง แน่นปึกเลย นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ย ก็จะเป็นมีห้านิ้วหกนิ้วนะครับ ในบางส่วนที่คัดแล้วแล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ได้คัด นะครับ อ่า เนี่ยครับเห็นไหมฮะอากาศ ออกซิเจนเนี่ยถือว่าละเอียดมากนะครับ ซึ่งอ่าสามารถปรับแรงเบาได้อ่านี่ถ้าสมมุติว่าเราจะดูปลาเราก็ปิด นะฮะ นี่อันนี้ปลา กี่นิ้ววะ ห้านิ้วหกนิ้ว อันนี้ห้านิ้วนี่ นะฮะนี่ปลาประมาณห้านิ้วสวยครับ คือถ้าเราเก็บรักษาน้องๆอย่างดีนะครับ condition น้องดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า น้องก็จะฟื้นเร็วนะครับ อ่ะคราวนี้พามาดูด้านใน ด้านในเราก็มีสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับนี่จะเป็นยังเป็นอ่างปูนชุดเดิมอยู่ก็จะมีปลาแปดนิ้วนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ บางส่วนก็ยัง แช่วิตามินอยู่นะครับแต่น้องเนี่ยแข็งแรงแล้วนะครับ ด้านนี้ทั้งหมดก็จะเป็น ปลาห้านิ้วหกนิ้วนะครับอยู่ใน อ่างชุดใหม่ที่เราได้ set up ไว้นะครับ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะทำปลาทองยักษ์ด้วยนะฮะอันนี้ก็กำลังทดลองอยู่ นะครับโดยบ่อนี้ก็จะมีน้องๆ ที่เป็น ปลาทองยักษ์นะปีนี้เจอกันแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีเจ้าลูกินอยู่ สี่ตัวน้อยๆ นะฮะก็เดี๋ยวถ้า น้องๆพร้อมที่จะออกจำหน่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย จะมาทำคลิปถ่ายให้ดู เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับว่า สวยงาม น่ารักขนาดไหนนะครับอาจารย์แดงลองหมุนไปดูที่นะครับโอ้นี่นะครับนี่อันนี้ดูท่าทางอาจารย์ทักกี้จะคัดอีกรอบ อืม โอเคครับผม ก็ แล้วพบกันนะครับ